สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน จองรถกัน วันนี้ผมจะมาคุยเรื่องที่หลายคนอาจจะไม่รู้ แต่สำคัญมากๆสำหรับเจ้าของรถ อี วี โดยเฉพาะรถที่ใช้แบตเตอรี่แบบ LFP เคยสังเกตไหมครับว่า บางทีเราดูแบตเตอรี่ในรถยังเหลือ สามสิบเปอร์เซ็นต์แต่ระยะทางที่วิ่งได้กลับน้อยกว่าที่ควรจะเป็น หรือบางทีแบตเตอรี่เหลือ สี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วรถเตือนให้ชาร์จเร็วกว่าที่คิด ปัญหานี้เกิดขึ้นได้กับรถ อี วี ที่ใช้แบตเตอรี่ LFP เพราะแบตเตอรี่ชนิดนี้มีความพิเศษ และต้องการการปรับเทียบ หรือที่เราเรียกว่า Recalibration เป็นประจำ วันนี้ผมจะพาไปรู้จักว่าทำไมถึงต้องทำ ทำยังไง และควรทำบ่อยแค่ไหน ไปดูกันเลยครับ ก่อนอื่นเราต้องเข้าใจก่อนว่า รถ อี วี ในตลาดตอนนี้ใช้แบตเตอรี่หลักๆ สอง ชนิดคือ แบตเตอรี่ชนิดที่ หนึ่ง NMC หรือ Nickel Manganese Cobalt เป็นแบตเตอรี่ที่ใช้กันมานาน ข้อดีคือให้พลังงานสูง วิ่งได้ไกล มักเจอในรถยุโรป อเมริกา หรือรถญี่ปุ่นหลายรุ่น แบตเตอรี่ชนิดที่ สอง LFP หรือ Lithium Iron Phosphate เป็นแบตเตอรี่ที่กำลังมาแรงมากในช่วง สองถึงสาม ปีหลัง ข้อดีคือปลอดภัยกว่า ราคาถูกกว่า อายุการใช้งานยาวกว่า ทนความร้อนได้ดี เหมาะกับสภาพอากาศในเมืองไทย รถจีนส่วนใหญ่ใช้แบตเตอรี่แบบนี้ เช่น BYD MG GAC Great Wall Motor Omoda and Jaecoo ฉางอัน Geely เป็นต้น แบตเตอรี่ทั้งสองแบบใช้งานได้ดีทั้งคู่ แต่มีความแตกต่างอย่างหนึ่งที่สำคัญมาก นั่นคือเรื่องแรงดันไฟฟ้า หรือโวลต์ครับ มาดูกันว่าทำไมแบตเตอรี่ LFP ถึงต้องการการปรับเทียบ ลองจินตนาการว่าแบตเตอรี่เป็นถังน้ำ และแรงดันไฟฟ้าเป็นเกจวัดระดับน้ำ สำหรับแบตเตอรี่ NMC เมื่อน้ำในถังลดลง เกจก็จะลดลงตามอย่างชัดเจน แบตเต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์แรงดัน สี่จุดสอง โวลต์ แบตเหลือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แรงดัน สามจุดเจ็ด โวลต์ แบตเหลือ สิบเปอร์เซ็นต์แรงดัน สามจุดสาม โวลต์ ระบบสมองกลของรถ หรือที่เรียกว่า บี เอ็ม เอส Battery Management System จึงอ่านค่าแรงดันแล้วบอกได้เลยว่าแบตเตอรี่เหลือเท่าไหร่ แต่สำหรับแบตเตอรี่ LFP มีปัญหาตรงนี้เลยครับ เส้นโค้งแรงดันของมันเกือบจะราบเรียบเลย แบตเต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์แรงดัน สามจุดหกห้า โวลต์ แบตเหลือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์แรงดัน สามจุดสามห้า โวลต์ แบตเหลือ หกสิบเปอร์เซ็นต์แรงดัน สามจุดสามสอง โวลต์ แบตเหลือ สี่สิบเปอร์เซ็นต์แรงดัน สามจุดสามศูนย์ โวลต์ แบตเหลือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แรงดัน สามจุดสองแปด โวลต์ เห็นไหมครับ ตั้งแต่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์แรงดันเกือบจะไม่เปลี่ยนเลย เหมือนกับเกจวัดน้ำที่เข็มค้างอยู่ตรงกลางตลอด ทำให้ไม่รู้ว่าน้ำในถังเหลือ สามสิบเปอร์เซ็นต์หรือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์กันแน่ นี่คือเหตุผลว่าทำไมระบบ บี เอ็ม เอส ของรถที่ใช้แบตเตอรี่ LFP ถึงไม่สามารถดูแค่แรงดันแล้วบอกได้ว่าแบตเหลือเท่าไหร่ มันต้องใช้วิธีอื่นในการคำนวณ นั่นคือการนับประจุไฟฟ้าที่เข้าออกจากแบตเตอรี่ แต่การนับนี้ถ้าทำนานๆ ก็จะเกิดความคลาดเคลื่อนสะสม เหมือนนาฬิกาที่เดินผิดวันละนิดทีละน้อย พอผ่านไป สาม เดือน มันก็จะเพี้ยนไปมาก วิธีแก้ปัญหานี้ก็คือการทำ Recalibration หรือการปรับเทียบแบตเตอรี่ครับ การปรับเทียบทำอะไรบ้าง มี สอง สิ่งหลักๆ หนึ่ง Cell Rebalancing การปรับสมดุลเซลล์ แบตเตอรี่ในรถ อี วี ไม่ได้เป็นก้อนเดียว แต่ประกอบด้วยเซลล์เล็กๆ หลายร้อยเซลล์ต่อกัน เซลล์แต่ละเซลล์ไม่เหมือนกัน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์บางเซลล์ชาร์จเร็วกว่า บางเซลล์อ่อนกว่า เหมือนคนในทีมที่มีความสามารถไม่เท่ากัน เมื่อเวลาผ่านไป ความแตกต่างนี้จะมากขึ้นเรื่อยๆ บางเซลล์เต็มแล้ว บางเซลล์ยังไม่เต็ม การ rebalancing คือการให้ระบบ บี เอ็ม เอส ปรับระดับให้เซลล์ทุกตัวมีแรงดันเท่ากัน โดยการระบายประจุจากเซลล์ที่สูงกว่า และชาร์จเพิ่มให้เซลล์ที่ต่ำกว่า เหมือนเราเทน้ำจากแก้วที่เต็มไปใส่แก้วที่น้อย ให้ทุกแก้วมีน้ำเท่ากัน สอง เอส โอ ซี Relearning การเรียนรู้สถานะแบตใหม่ เมื่อเราปล่อยแบตจนเกือบหมด แล้วชาร์จกลับขึ้นมาเต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ระบบ บี เอ็ม เอส จะได้จุดอ้างอิงใหม่ มันจะรู้ว่า โอเค ตอนนี้แบตหมดจริง ๆ อยู่ตรงนี้ และแบตเต็มจริง ๆ อยู่ตรงนี้ แล้วก็จะเอาข้อมูลนี้ไปคำนวณว่า ถ้าใช้ไฟไปเท่านี้ แปลว่าแบตลดลงเท่านั้น เหมือนการรีเซ็ตเครื่องชั่งน้ำหนัก ให้มันรู้จักจุดเริ่มต้น และจุดสิ้นสุดใหม่ มาดูวิธีทำกันครับ ง่ายมากเลย ทำเองได้ที่บ้าน ไม่ต้องเข้าศูนย์ ขั้นตอนที่ หนึ่ง ใช้รถจนแบตเหลือต่ำ ขับรถจนแบตเตอรี่เหลือต่ำกว่า สิบเปอร์เซ็นต์บางรุ่นแนะนำให้ต่ำกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ก็ได้ แต่ไม่ต้องปล่อยให้หมดสนิท ไม่ดีต่อแบตเตอรี่ ขั้นตอนที่ สอง ชาร์จไปเรื่อยๆ จนเต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เสียบปลั๊กชาร์จที่บ้าน หรือสถานีชาร์จ เอ ซี ตั้งให้ชาร์จเต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ปกติเราไม่แนะนำให้ชาร์จเต็ม แต่ตอนทำ Recalibration ต้องชาร์จเต็ม สำคัญมาก ห้ามถอดปลั๊กระหว่างชาร์จ ต้องชาร์จไปเรื่อยๆ จนเต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ในรอบเดียว ใช้เวลาประมาณ หกถึงสิบ ชั่วโมง ขึ้นอยู่กับขนาดแบตและความเร็วชาร์จ ขั้นตอนที่ สาม ปล่อยทิ้งไว้สักพัก พอชาร์จเต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว แนะนำให้เสียบปลั๊กทิ้งไว้ต่ออีกสัก สามสิบ นาทีถึง หนึ่ง ชั่วโมง ช่วงนี้ระบบ บี เอ็ม เอส จะทำงาน Rebalancing ต่อ แม้รถจะแสดงเต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็ตาม เสร็จแล้วครับ ง่ายมากใช่ไหม เคล็ดลับเพิ่มเติม ควรทำตอนกลางคืน ปล่อยชาร์จทิ้งไว้ข้ามคืน เลือกวันที่ไม่ต้องใช้รถ เช่น วันหยุดเสาร์อาทิตย์ ถ้าชาร์จที่บ้าน ค่าไฟไม่แพงมาก ประมาณ หกสิบถึงหนึ่งร้อย บาท ขึ้นอยู่กับขนาดแบตเตอรี่ คำถามต่อมาคือ ควรทำบ่อยแค่ไหน คำตอบคือ ทุก สาม เดือน หรือประมาณปีละ สี่ ครั้ง ทำไมถึงเป็น สาม เดือน แบตเตอรี่มีการเสื่อมสภาพตามเวลาไม่เยอะมาก แต่มีการเปลี่ยนแปลง ความแตกต่างระหว่างเซลล์จะค่อยๆ เพิ่มขึ้น การนับประจุสะสมของ บี เอ็ม เอส จะเริ่มมีความคลาดเคลื่อน สาม เดือนพอดีที่จะรักษาความแม่นยำไว้ได้ ถ้าทำบ่อยกว่านี้ได้ไหม ได้ครับไม่เป็นอันตราย แต่ไม่จำเป็น เพราะการชาร์จแล้วปล่อยจนหมดบ่อยๆ ก็เป็นการใช้งานแบตเตอรี่ไปด้วย เสียเวลา ต้องใช้รถจนเกือบหมด แล้วชาร์จนานหลายชั่วโมง ถ้าไม่ทำจะเกิดอะไรขึ้น แบตเตอรี่ไม่เสียหรอกครับ แต่จะเกิดปัญหาเหล่านี้ ตัวเลขแบตที่เหลือไม่แม่นยำ แสดง สามสิบเปอร์เซ็นต์แต่จริง ๆ อาจเหลือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์หรือที่หลายคนเข้าใจว่าแบตวูบ เป็นเมื่อตอนช่วงแบตเตอรี่เหลือเปอร์เซ็นต์ต่ำ ระยะทางที่วิ่งได้อาจน้อยกว่าที่คาดการณ์ เซลล์บางเซลล์อาจเสื่อมเร็วกว่าเซลล์อื่น ระยะยาวอาจส่งผลต่ออายุการใช้งานของแบตเตอรี่ ประโยชน์ที่ได้จากการทำ Recalibration ความแม่นยำ ตัวเลขแบตที่เหลือและระยะทางตรงกับความจริง ความสมดุล เซลล์ทุกเซลล์ทำงานเท่าๆกัน ไม่มีเซลล์ใดเหนื่อยเกินไป อายุการใช้งาน แบตเตอรี่อยู่ได้นานขึ้น เพราะได้รับการดูแลที่ดี ความมั่นใจ ไม่ต้องกังวลว่าแบตจะหมดกระทันหัน หลายคนที่ทำ Recalibration แล้วบอกว่า ระยะทางที่แสดงแม่นยำขึ้นเห็นได้ชัด ความมั่นใจในการขับขี่เพิ่มขึ้น ไม่ต้องกังวลเรื่องแบตหมดกลางทาง ก่อนจบ มีข้อควรระวังและคำถามที่ถูกถามบ่อย ให้ดูกันหน่อยครับ ข้อควรระวัง อย่าทำบ่อยเกินไป ทุก สาม เดือนพอดี ไม่ต้องทำทุกเดือน อย่าปล่อยแบตหมดสนิท ให้เหลือ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์พอ อย่าปล่อยจนรถสตาร์ทไม่ติดเลย อย่าถอดปลั๊กระหว่างชาร์จ ต้องชาร์จไปเรื่อยๆ จน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ในรอบเดียว ควรทำตอนที่สะดวก เลือกวันหยุดที่ไม่ต้องใช้รถ ควรทำที่บ้าน ใช้ Wall Charger หรือ Portable Charger ปล่อยชาร์จข้ามคืน คำถามที่ถูกถามบ่อย รถที่ใช้แบตเตอรี่ เอ็น เอ็ม ซี ต้องทำไหม ไม่ต้องครับ เฉพาะแบตเตอรี่ LFP เท่านั้น เพราะแบตเตอรี่ เอ็น เอ็ม ซี ไม่มีปัญหาเรื่องเส้นโค้งแรงดันแบบเรียบ ถ้าลืมทำนาน หก เดือนหรือ หนึ่ง ปีจะเป็นอะไรไหม แบตเตอรี่ไม่เสียครับ แต่ตัวเลขอาจจะเพี้ยนมาก ให้รีบทำ Recalibration ครั้งเดียว ก็จะกลับมาแม่นยำแล้ว ชาร์จที่ ดี ซี Fast Charging ได้ไหม ได้ครับ แต่แนะนำให้ใช้ A C Charging ที่บ้านมากกว่า เพราะชาร์จช้า ระบบมีเวลาปรับสมดุลได้ดีกว่า และประหยัดค่าใช้จ่ายด้วย ทำแล้วแบตเตอรี่จะอยู่ได้นานขึ้นจริงไหม ใช่ครับ เพราะเซลล์ทุกตัวทำงานสมดุลกัน ไม่มีเซลล์ใดต้องทำงานหนักเกินไป อายุการใช้งานก็ยืนยาวขึ้นตามไปด้วย และถ้าชอบคลิป อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม ขอบคุณครับ